ข้อยก็ใส่น้ำเข้าไป แต่ว่าน้ำอย่าให้มันระดับสูงเด้อพี่น้อง สูงมากถึงอันนี้ เดี๋ยวเวลามันเดือดแล้วมันจะฟง มาใส่ซาลาเปาเนาะพี่น้อง ข้อยก็ได้ซาลาเปาที่ห่อแล้วแล้ว ข้อยก็จะเอาลงไปเลย เราจะใช้เวลานึ่งแค่ 12 นาทีแค่นั้นนะคะ เพราะว่าไส้มันข้อยก็เฮ็ดแบบสุกแล้วนะพี่น้อง แค่เฮ็ดให้แป้งสุกกะเอาเป็นว่าโอเค เอามากินได้ คือเฮ็ดไปนำ เราก็นึ่งไปนำ ปั้นไปนำ นึ่งไปนำ กินไปนำพี่น้อง นี่ แล้วก็ปิดฝามันนะคะ ตอนนี้เที่ยง 58 นาที มันก็ 60 แม่นบ่ มันก็จะบ่ายโมง บ่ายโมง อ่ะ ตีไปซะ บ่ายโมง 12 นาทีพี่น้อง ตีไปซะประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาดูอีก 12 นาทีนะคะ รอดูนะคะ 12 นาที มัน ข้อยเอาแค่ 10 นาทีก็พอ เดี๋ยวข้อยจะปิดหม้อเด้อพี่น้อง แล้วก็ฟ้าวเปิดอันนี้ให้เร็ว ว้าว เพราะว่ามันมีหยดน้ำพี่น้อง มาเบิ่งซาลาเปากัน เรากินกันสดๆ นะคะ มันก็จะมีแบบพองมากเลยพี่น้อง นี่ค่ะ ฉีกดูนะคะ เนื้อมันนุ่มมากเลยพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน ฟูดีมากพี่น้อง ฟู